เจ๊ใส่เยอะมา
เอ๊ะปาจริงๆเดี๋ยวหนูลดให้ไม่ถึง20ดอกหรอกพี่ เดี๋ยวหนูลดให้ถ้าปาจริงๆอะพี่
20ดอกนะ
อันนี้ไม่ใช่ตามเดินไปดูได้ เลขศูนย์
แม่นที่เป่งเลยนะ
แม่นศูนย์ซะด้วยกลางดอกเลย
เลขศูนย์
เขาบอกเขาเล็งศูนย์จริงๆนะ
นี่เอาจริงๆอ่ะหนูจะบอกว่าเกมนี้ไม่ต้องเลยนะเนี่ยปาเลยเห็นไหมเลขหกหนูปาได้เลยเนี่ย เลขสองอันนี้เลขสอง เลขสองอ่ะเลขดำ
เอาไปขายหนังติ๊ก เฮ้ย โอ้ย ปวดหัวที่หายเลยบ่นมาก
เดินมาดูได้เส้นดำ เส้นดำเนี่ยเห็นไหมเขาปาเส้นดำหมดเลย
สามลูก50ไปยิงแค่โดน
หนึ่งดอกเนี่ยถ้าพี่ปาเข้าในของขาวเนี่ยถ้าปาเข้าในของขาวตรงไหนก็ได้ให้หมดพี่
เอาปลาตุ๊กตาเลยอ่ะ
อันเนี้ยเลขสี่กับเลขห้าเลขสองดอก